เราทีมงานมาแจกไว้ให้เขา ครับ
ครับผมก็ในในส่วนของพิธีเปิดนะครับศูนย์ปรีโชติชวันวิวัฒน์นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตได้พบปะกับกำลังพลและก็หน่วยสนธิกำลังต่างๆนะครับในการบูรณาการร่วมกันในการอำนวยความสะดวก ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาเยี่ยมมาเยือนในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะครับผม กำลังหลักนะครับสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวงสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะครับและก็ในส่วนของท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลเทพสตรี และนะครับที่มาให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็คือในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคถลางนะครับในการเช็คสภาพรถก่อนเดินทางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับและซึ่งจะมี น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคถลางและก็ กำกับโดยท่าน สะดวกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับและก็สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับด้านในส่วนของตำรวจทางหลวงนะครับที่ที่จะดูแลในส่วนของทั้งหมดก็คือทั้งพังงาภูเก็ตและก็กระบี่นะครับก็